ปลายังวะ อู้อู้ดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้น อู้อู้อยู่เนาะ คืออยู่นั่นปลาสุก็คืออยู่ นั่นคืออยู่พี่น้อง
ใหญ่มา
อู้
แทงแท้
พี่น้องนี่จับเออนั่นน่ะจับตัวนั้นมาสู้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหดิ้นแฮง นี่พี่น้อง อู้ดำปีเลยครับพี่น้องเลย นี่ครับ จับโซ่เลย นี่นี่ เออ รุ่นรุ่นพี่น้อง
เล็ดหัว
เออรุ่นนี้ไง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมาพบกับผมคือเรากับเปียกวัยรุ่นทำกินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ด ตามทุ่งนาครับพี่น้อง ฤดูกาลใส่เบ็ดแล้วเนาะ นี่วันนี้ วันนี้ทีมงานมาสี่คนครับพี่น้อง ใส่ทั้งปุ่น สองคน ก็ใส่อยู่นี่ผ่านสุใส่อยู่นี่ครับผมมุมใส่แถวนี้ ลองมาเบิ้งแถวนี้เบิ้งปีนี้น้ำหลายพี่น้อง ฝนตกดีน้ำหลาย มีน้ำให้ใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง มาอันนี้ครั้งแรกเลยครับ มาที่มาใส่นี่ ไปพี่น้องว่ามีปลาบ่น้ำไหมพี่น้องเพื่อปลาออกจากสระออกจากหยัง ไปลุยไปนำกันนี่ก็เวลาเกือบหาโมงแล้วแต่อากาศร้อนอยู่พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับ ลุยครับพี่น้อง ใส่เหยื่อใส่เดือนครับพี่น้องกับเบ็ดห้าสิบหลัง ลองลองเบิ้งมาเซิร์ฟ เบิ้ง มันหมาเด้อปูเด้อ พุ่นครับพี่น้องผ่านสุไทยทั้งพุ่น คือว่าผ่านสุ คือว่า <laughs> คืออยู่ผ่านสุว่ามีปลาขึ้นบ่ มีปลาบอนนี่บ่ มาลองพี่น้องรุดไปนำกันน้ำ เต็มเลยครับพี่น้อง น้ำใหม่ๆเนาะ เหยื่อใส่เดือนเขาละผมใส่เป็นโตเป็นโตเลยพี่น้อง นี่ครับ หมานะปู น้ำเต็มทุ่งนาเลยพี่น้องเลย ผ่านสุเอา คนละแถวครับคนละบิ่งเขาบิ่งพุ่น ผมบิ่งนี่คนละแถว แต่ปลาบอนมีตัวใหญ่เด้พี่น้องเสียงมีตัวใหญ่เลย แต่มันจะกินเบ็ดบ่ถ้าลุ้นไปนำกันพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่ได้หลายหลังครับพี่น้อง ก็น้ำกำลังพอดีใส่เลยครับพี่น้องไป เดี๋ยวอนุญาตใส่เบ็ดใส่ยางให้แล้วก่อนนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ยางยามรุ่นไปนำกัน มันจะมีปลากัดบ่ แต่ตรงนี้น้ำน้อยๆพี่น้องน้ำเริ่ม บ่ค่อยมีเท่าใด ก็ยางหาน้ำยามยางหาบนใส่ใส่อยู่พี่น้อง นะครับรุ่นไปนำกัน เพื่อ มันหมานพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวอนุญาตใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวก่อนพี่น้องเด้อ น้ำน้อยๆ ผัดเจ๊กเข้ามาแล้วพี่น้อง นี่ นี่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  คนหมานคน
สวัสดีครับ เอฟ ซี
<laughs> นี่คนหมานอยู่นี่ พูนพูนทางพูนพันใหญ่ให้เลือกบนใส่หลายเบ็ดเรือพี่น้อง คนกำลังย่างมา เลือกบนใส่ละ
อัวตูตาตองหลัง
ฮะ
อัวตูตาตองหลัง
เสมอสะพานสองนะ
เออก็แหละเอาบนโลกที่ไปให้จิตกาวเช้ากันนะ
ตรง เออตรงนั้นแหละน้ำไหล
ผมให้หาเดียวลึกไปห้อยเลย
พันใหญ่
ยังไม่พื้น
ปลากินเบ็ดแล้วบ่
ตัวหนึ่งแล้วปลาดุก
ใช่ล่ะ
คนอยู่น้ำนั่น ปลาคอปลาดุกตัวหนึ่ง
ของไผ่เยอะตกลงนี่
ปลาดุกให้
มาดูให้ มาดูให้มาเจาะให้
นี่ปลามอยู่ข้างเทิงนี่ละนี่
ปลาดุกให้ปลาคอไอ
นี่คือบ่เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วคือบ่
โอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่
เขาหาใส่แต่น้ำน้อยๆนี่นั่นน้ำน้อยๆปลามันกินเร็วดิปลาดุก มันเห็นเบ็ดเร็ว
อืม
ข้างล่างน้ำหลายพูดเว้ยมีแต่ปลาหมอ
น้ำมันห้อนปลามยังไม่ทันกินพี่น้อง มันต้องขาให้เย็นๆจักหน่อยฝนตก
มัน มันจะกินยามมันจะกินยามใดวะ
จักทุ่มครึ่ง
อากาศเย็นๆปลาปลาดุกออกหากินบ่
อืม มันห้อนจังมันห้อนจังซี่มันก็เขานอนใต้ห่มหญ้า ห่มเขาก็เขามันห้อน
บ่ เจ้าหากินรอแถวนี้เองบ่
พอมันมืดจังน้อยมันก็ออกมาหากินเหยื่อ
เออ
มันก็กินเบ็ดกินเบ็ดกินหยังก็ถือไป นี่ได้
ไปครับพี่น้องตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มแล้วครับก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วนี่พากันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ปลาใหญ่ก็มาแล้ว ได้เวลาอองหายามเบ็ดยามยังแล้วพี่น้องไป ลุยไปนำกัน ว่าจะหมานบ่
หายามเบ็ดยามหยางก่อน
ยามเบ็ดก่อนแล้วค่อยมา โชว์ผลงานนะพี่น้องไปครับ ไปครับ แหลก แหลกก็เยอะหมดเลยพี่น้อง นี่ครับเยอะหมดยามเบ็ดก่อนใส่เยอะก่อนนะพี่น้อง เหยื่อก็หมดพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปลงกันต่อโอ้โหมีแต้มเลยเด้อพี่น้อง หลายคันแล้ว นี่ก็ซื้อ วันนี้ก็ซื้อมีแต่เหยื่อหมดเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนรอบนี้ ไปครับพี่น้อง หลายคันเลยเนาะพี่น้องยังไม่มีแต้มเลยนี่ แม่นบ่เนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ย ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ซื้ออยู่ ใส่เหยื่อก่อนครับพี่น้อง ใส่เหยื่อยาวเลยพี่น้องเอ้ยยังไม่มีแต้มพอโตอยู่ครับ โอ้ยใส่รอบนี้จะได้ใส่เหยื่อหมดแล้วมั้งพี่น้อง เบิ่งส่งแล้วนี่เงียบมา เหยื่อใส่เดือนจังซี่แหละพี่น้อง เหยื่อก็หมดแล้วลืมขุดไว้น้ำ ใส่เหยื่อยาวเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เหยื่อทุกหลังเลยครับพี่น้อง สงสัยรอบนี้ได้ใส่เหยื่อแล้วเหยื่อหมดแล้วครับพี่น้อง รอบหน้าอาจจะได้ลื้อเลยครับพี่น้อง มันมีเหยื่อเหลือเลยครับหมดเกลี้ยงเลยครับ ดีดีใส่เหยื่อมาหมดขั้นซ้ำพี่น้องยังเหลือหลายอยู่ ไปครับพี่น้องยามต่อ โอ้ตายเลย ไปครับพี่น้องใส่เหยื่อยาว ยาวอีกพี่น้อง อันนี้เหยื่อย่างพี่น้อง เดี๋ยว นี่ เหยื่อหมดมั้ง ฝ่าเหลื่อมแล้วพี่น้องเลย เหยื่อ ไปครับ มันยังดีล่ะ เมื่อกี้เห็นปลาดุกไง ขึ้น ขึ้นน้ำไหล นี่เหยื่อหมดพี่น้องเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน ปลาดุกพี่น้อง เออปลาดุก จะเอาบ่ได้ครับบ่กล้าจับ ถ้าไปมีดฟันอยู่ น้อง ลอยน้ำอยู่นะ เมื่อกี้นี่ยังใหญ่เลยพี่น้องปลาดุก อย่างไงเลยครับ อยู่นั่น
ในสองโต
ไปยัง
ปลาดุกสองโต
เออบอกคือเลย ใส่แต่เหงื่อนี่ลือเบ็ดมาเลยเหงื่อหมด
คือกันไหม ปลาไหลตัวนึง
อืมคืออยู่เนาะ คืออยู่นั่นปลาสุก็คืออยู่ นั่นคืออยู่พี่น้องหมานอยู่เขาน่ะ หมานแต่เขาดี อันนี้ใส่แต่เหงื่อเลยพี่น้อง
คือกันเลย
รอบแรก ใส่เหงื่อรอบสองผมสิลือแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ลือดอก
เออ
ผมเก็บไว้เพื่อซื้อได้ครับ
รอบสองรอบสองผมว่าสิลืออยู่ เหงื่อหมด
คือกัน
เอาแห้งก่อนพี่น้อง รอบสองคุณแล้ว สิเก็บเบ็ด กับเพื่อนไป
จ้า บ่ม
หันโซ่เขาหาขุดใส่เดือนอยู่พี่น้อง ผมบอกคุณแล้วผมสิลือแล้ว รอบนี้ พุ่นพุ่น พ่อกับลูกยามเบ็ดมาแล้วครับเอ้ยได้เต็มกระสอบเลยนั่น เดี๋ยวป่าเต็มกระสอบเลย ลุ้นไปนำกันพี่น้อง แสดงว่าหมานแห้งนี่นั่น โอ้ได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ยังโมถึงเบ็ดบ่
โอ้ได้เต็มกระสอบเลย แตงโมพี่น้องเต็มกระสอบ บุญดานเลย
ไอ้หน่อตื่น
ได้หลายเลยบ่นั่น
โอ้โหเละ
นี่พี่น้อง
โอ้ยเราไม่ได้ไปให้จิมนี่นี่
เฮ้ย
เออพี่น้อง
ตุ้ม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 ให้ตุ้ม
บดดีๆมั้งบดมือดี
นี่มัน
มือ
มันสิล้น
มีแต่รุ่นบิ๊กๆเลยพี่น้อง
มันเด้อนี่แน่
จับตัวใหญ่ออกมาสู้นี่
คือจังไดมันมันสิลงน้ำเอาดอก
เออ โอ้
รอแตงโมมือมือมือไป
นะ
แตงโม
ไอ้เดน
มึง ทั้งพ่อทั้งลูก
มันยังชุก
อืมนี่ พ่อก็ว่าพ่อลูกก็พ่อลูก
คือก็ใหญ่มา
เออ
แทงแท้
พี่น้องนี่จับเออนั่นน่ะจับตัวนั้นมาสู้
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ ทางใหญ่เลย
โอ้พี่น้อง นี่จับโซ่เนี่ย นี่นี่
นี่
เออ รุ่นรุ่นพี่น้อง
เล็ดหัว
เออรุ่นใหญ่ๆเลย นี่เห็นป่ะ
นี่เล็ด
มือ
เขาแต่ปลาดุกไหนใหญ่
อีลุงเลยฮะ
ให้ห้าถึงเลย
อืม
ให้ให้โอ้ยให้คนเราเวท
นี่พักเอาแห้งก่อน
โอ้
มื้อนี้พันใหญ่เขาหมานพี่น้อง
โอ้ยคนเราเวทยิงเลยเหรอ
นี่ สองโลเลยพี่น้อง
หุยระยะทางซ้ำดัวอี
อืมเขา ผมบ่มีเต็มเลยมื้อนี้ประมาณ
ให้ก็เตะให้ก็เตะม่วงอี
อืม
ระยะทางซ้ำดัวอีวี
โอ้ยให้แอร์โรยสมมติสนามไอ้ไม่หรอกแล้วแต่ นี่ก็นอนเนาะสมมติดานเลย
นี่ถ้าไอ้ไอ้มาเนี่ยก็ตาหุ้ยอิงหล่ะ
อืม
แต่ถ้านายนี่ฮะเอาตาหุ้ย ให้หุ้ยสดให้จังไงให้ลือลบลบหลาย
ดีนะมือมือหายวันนี้ไหม
ไปอ่ะสู้ไปมาจีละปังเออเจ้านี้ไหม
ให้ก็ยังให้ก็ยังจำไว้บ่
กินพอมีเยอะดันดานอะไรกันกาบ่
ให้จะจับมาเลยมา ถ้าไปอะไรเจ้าวะจิโนเจ้าวะ
อืม
ตีถ้าไปเย่อันนู้นไปตัวไอ้ขับรถอยู่แล้วนี่อ่ะ
ถ้าไปเอ๊ะ ถ้าไป
เนี่ยไอ้ขับรถอยู่ตัว
ถ้าไปสุจะไปให้บ่วะไอ้ต่อแค่นี้ให้บ่
เออมึงขับรถหนู
ให้ก็ยังจำอ่ะ
ให้ต้องทิ้งรถ
สองสิ่งรถจะไปตู้ไอจีแล้วสิ่งในพรตาบ่วะ
ให้ดานตาช้ำ ให้อุตส่าห์
ให้ต่อไปเออ
เฮ้ยมาตานะเราไปเปลี่ยนไปตาแล้วกันเลยเยอะถึงเราไปไปเออ
ขี่มา
ต่อเลย
เออเราเราอยู่มาเกตอนไหน
เออเขาเขาใส่เบ็ดเลยใส่เลยถ้าถึกไป
สบัวไม่ได้
<laughs> บัว บัว ใส่เลยถ้าถึกนะไป
สบัว
นี่ไกลนั่นไป
ไม่ได้ไม่ได้ดิเว้ย
นี่ เฮ็ดจะไปเคง
เดี๋ยวว่าเลยโอ้ให้คนเรา
ตัวเด็กว่าถึงเด็กว่าเคงกันดิ่งแล้วไปเป็นกระกา
แต่ใครให้ตัดมายืนตอนเราเฮ้ย
เนาะ
ไปในเกมด้วย
ลงไปเดี๋ยวทำไมเจ้า
เนี่ย
ไอ้เกี้ยวอะมอง
ไม่ใช่เยอะ
เจ้าอะเจ้าเลย
อีปลายเนเจนไกปลายกันพูดในทุน
เออเจ๊แกตัวนะเออไม่ไป
ให้อันมองตาให้อันมองตามุยตา
นี่กูเคยอยู่
รอบผมรอบสองผมสิลือเบ็ดกลับบ้านเลยพี่น้อง เหยื่อหมดแล้ว อืม ปลามันค่อยกัด ปลามันดันขึ้นเทิงหมดแล้วพี่น้อง ซื้ออยู่ น้ำไหลปลาใหญ่ไม่ค่อยอยู่ โอ้ถือปลาอย่างวะนอนดิน ถือปลายังพี่น้อง ถือปลาถือปลา ปลายังวะ โอ้โอ้ดิน ดินดินดิน โอ้โอ้โอ้ปัด ถือปลาคอถือปลาคอ ถือปลาคอใหญ่ถือปลาคอใหญ่พี่น้อง เห็นไหม โอ้โอ้โอ้ดินแห้ง นี่พี่น้อง โอ้ยดำปีเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง นี่ครับ ดำๆเลย หมานตัวแหลกมาแล้วพี่น้อง สงสัยปลาลูกเหรอพี่น้องเอ้ยนี่มีลูกเต็มเลย เดี๋ยวผมปล่อยก่อน ปล่อยดีกว่า ลูกมันอยู่นี่เอา ไปไปกับลูกเด้อ เลี้ยงลูกดีๆเด้อ ลูกอยู่นี่พี่น้อง ผมบอกเอาดีกว่า สงสารลูกมัน ไปพี่น้อง ผมบ่เอาครับผมปล่อยขึ้นครับลูกมันมันมีลูกครับ ลูกหลายน้ำ สงสารลูกมัน ผมมีปลาอีหลีวะนี่ มาพี่น้องนี่
สรุป
นี่นี่
นี่
นี่พี่น้องรอบสอง
กันเหรอ
นี่เขายามรอบแรกครับ เขาได้จนคุ้มแล้วพี่น้อง
ปลาดุกเว้ย
ไปพี่น้องไป
โอ้กระสามเนี่ยพุงพุดเลยวะ
อันนี้ก็ผมบ่ได้มื้อนี้บ่ได้แต้มบ่โตเลยพี่น้องบ่หมานเลยครับหมู่เขาได้นี่
เพลนเพลนอะไร
เนี่ยดู
เล่นดู
หมู่เขาหมาน
ปลาไหลตัวใหญ่เว้ย
อืม
อู้ดู
ปลาไหลก็ได้โอ
โอ้ย้
หมานหมานปลาไหลก็ได้
เฮ้ยไอ้ต้องไอ้ต้องกันกระแสนี่นี่พี่น้องเอียนเอียน
นี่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 
นี่พี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นเอียนนะพี่น้องเอียนหน้าเอียนหน้า
นี่ มันหมานมันหมานพี่น้าไป
นี
ละเอียดโคก
่
ไปเลย
นี่ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วมื้อผมลืมเบ็ดกลับบ้านกันเลยพี่น้อง
ผมมาถึก
บ่บ่หมานเลยมื้อนี้มื้อนี้ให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 ้เขาก่อนมื้อนี้
โอ้ยันเราได้ที่โตแล้ววะ
เดี๋ยวมือล้าง
มื้อนี้ให้เขาก่อน
มือล้างมือล้างเขาค่อยไปเอา
มื้อมื้อหน้าผมจะเอาขึ้น
อืมจังสีแหละหากินตามหน้ามีมันมีประมาณ
นี่ อืมไปพี่น้อง
อ่าแล้ว
อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ว่ายัง
กริ๊ง
บอก
ทีมงานก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับครับผม
เออ นี่ห่อยา
เออหอยา
ไป
เอาไว้สูบกันยุง
ไปพี่น้องนี่วันนี้เขาได้สองต้มแล้ว
ต่อไปแล้วอาจจะเลยไม่อยากรอจอมา
มา
หยุดเซอร์ด้วย
ใช่แล้วเว้ยแล้วพี่เพียกแค่